สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปสอน Cinema โฟร์ดี นะครับของ Nexthome Studio นะครับ โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันถึงการใช้งานตัว Anisotropic นะครับต่อจากคราวที่แล้วเนาะที่เราเรียนรู้กันถึงเรื่อง ตัว Reflectance นะครับ เริ่มกันเลยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น บท อีกนิดนึงนะครับแนะนำให้กลับไปดูในรายละเอียดของตัว ตัว Material Edit เก่านะครับตอนนี้ก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น เจ็ด หรือ แปด ผมผมผมจำไม่ได้จริงนาน นะครับโอเคนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็คลิกที่ Material นะครับเพื่อสร้าง Material ขึ้นมานะครับ หรือถ้าใคร แล้วก็ มีทำแล้วก็นั่นนะครับ reflection นะครับ add reflected นะครับ เราก็ add layer เข้าไปนะครับ add layer นะครับตอนนี้ เราก็ถึงตอนนี้แล้วนะครับก็คือ anisotropic นะครับแล้วก็คลิก นะครับ ตัวนี้เป็นอบอกไว้ก่อน วัสดุตัวนี้นะก็จะเป็นเหมือน เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเราทำ stainless hairline นะครับ ก็คือทำเป็นเหมือนเส้นเวลา พวกหม้อไหอะไรพวกนี้นะครับหรือหม้อสแตนเลสนะครับที่มีลายๆนะครับเป็นเหมือน เป็นเหมือนบางคนก็เรียกปัดแปรงนะครับอ่าแต่ถ้าจริงๆแล้วหลักการ hairline นะเป็นลายเส้นขนนะครับเป็นเส้นผมนะ เป็นเส้นเส้นเส้นอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ ก็ หลักการเนี่ย ข้างบนมันก็จะเหมือนกับตัวบทเก่าๆนะครับอ่า ก็ตัว layer นะ แต่ก็จะเห็นว่า จะมีตัว layer หนึ่งในตัว layer เนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาอันหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คืออะไรนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าเอ่อ specular direction นะครับอ่า ก็แล้วก็เป็น เหมือน distortion คือเป็น distortion ด้วยเป็นเป็นเป็นลาย นะครับ ว่า ลายเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะไหน นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราต่อไปเรื่อยๆจะเห็นว่าตัวนี้มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับตามที่เราป้อนคำสั่งเข้าไปให้มันนะครับ อ่ะเสร็จแล้ว พวกนี้นะครับ ก็จะเหมือนค่าของเดิมๆนะ ด้านบนเนี่ยไล่มาเลยเหมือนเดิมเลยตั้งค่าความยาวมาเลยเหมือนเดิมเลย แต่ขอผมตั้งค่าที่ที่ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะต่อนะครับ ตัวนี้เรามาดูข้อแตกต่างกันนะครับโอเคผมลบนี่ก่อน ผมปิดก่อนนะครับจะได้เห็นแต่เฉพาะ ที่มันแตกต่างเพราะเพราะคำสั่งนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะ เออผมลืมไปเดี๋ยวผมขยายให้ให้ดูด้วยดีกว่า เดี๋ยวจะได้เห็นตัว Meterial สำเร็จชัดๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ต่อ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 นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ จากนั้นเนาะ เราก็ไปดูอันแรกนะครับ อันแรกก็คือ pre-projection นะครับ reprojection นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแสดงถึงลักษณะ อะไรก็ได้ลักษณะของที่เราอยากจะให้เกิดนะครับ ในตัววัสดุเนี่ยว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ โดยแรกก็ไม่มีนะครับ อันที่สองก็เป็นเอ่อ plane ก็คือเป็น plane เรียบนะครับ อันที่สองก็เป็น radius ก็คือเป็นวงกลมนะครับ เป็นเหมือนเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลบเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว Object ตัวนี้นะ คือวงกลมมันจะเห็นไม่ชัดนะครับ ถ้าผมขอเปลี่ยนเป็นเหลี่ยม เป็นลูกบาศก์นะครับ อ่ะจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเคก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลูกบาศก์นะ โดยผมขอปรับเป็นเหลี่ยมเป็นเรเดียนก่อนนะครับ เพราะมันจะเห็นง่ายนะครับ อ่า อันนี้คือ สเกลนะครับ คือเราสามารถปรับลดขนาดของตัว ตัวเล็กอะไรอะ ลายเนี่ยได้นะครับ ว่าจะเล็กจะใหญ่นะครับ ปรับเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมขอตั้งไว้ที่ร้อยก่อน เดี๋ยวเพราะว่าปรับไปมันก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อ่า อ่านี่คือองศานะครับ องศาของตัวหมุนนะครับ ว่าจะให้หมุนเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวขอละไว้ก่อน เดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังลายไม่ขึ้น มันจะเห็นยากนะครับ ต่อไป offset U offset V นะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะของตัว ยู วี นะครับ คือ อธิบายให้ฟังว่า อันนี้ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นสองมิตินะครับ แบบนี้นะครับ เป็นสองมิติ ผมเป็น เพนก็ได้ จะได้เห็นชัดๆ อ่ะนะครับ เป็นสองมิตินี่ดังนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ด้านไปตามทางแกนนอนเนี่ย ก็คือ เป็น U บวกหนึ่ง U บวกสอง U บวกสาม U บวกเนี่ย อันนี้คือ V นะครับ ก็คือลงมาข้างล่างนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะเห็นว่า วงกลมที่เราตั้งไว้เนี่ย มันจะอยู่ตรงมุมนี้นะครับ อ่า ผมจะขยับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ U ก็ต้องเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ เพื่อมันเป็นกึ่งกลางนี้ นะครับ อ่า ส่วน V ล่ะ ผมให้อยู่ตรงกลาง จะให้อยู่ตรงกลางนี่ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับ โอเค คลิกไป อ่า เห็นไหมครับ วงกลมนี้ก็อยู่ตรงกลางแล้ว เมื่อเราปรับเป็นคิวบ์นะครับ อ่า ก็จะมี เป็นวงกลมลายๆเนี่ยอยู่ตรงกลางทุกอันเลยนะครับ อ่า เอาผมเพิ่มความหนาหน่อยจะเห็นชัดนะครับ เอ้ยเพิ่มความหยาบหน่อย จะเห็นชัด อ่า ลักษณะเดียวกันนี้นะครับ เสร็จแล้ว ที่บอกว่าขยายสเกลคืออะไรนะครับ ยังไม่เอาอีกแล้วก่อนยังดีกว่า เดี๋ยวผมต้องใส่ pattern ก่อนนะครับ ส่วนเขาเนี่ย ก็คืออะไรเอ่อก็คือไปจำนวนนับของการแบ่งนี่นะครับของครึ่งหนึ่งนะครับ ขอละอีกไว้ก่อนหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวขอมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาที่ pattern นะครับ อ่า pattern คืออะไรนะครับ pattern ก็คือตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่สั่ง เอ่อลักษณะว่า เป็นเพิ่มเป็นลายสั่งเข้าไปลายเนี่ยมันคือก็คือตามชื่อมันเลยนะครับ เป็นเพิ่มลายเข้าไปในตัวของวัสดุนะครับ โดย เราสามารถคลิกเลือกมันได้นะครับ มันก็จะมี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ยาวไปนะครับ มันก็จะมีนะครับ เป็น none คือไม่มีนะครับ circulation คือเป็นเหมือนเป็นกลมๆนะครับ เป็นบล็อกเป็นกล่องนะครับ อ่า กันนี้ตามเนี้ยนะครับ ก็ได้ได้ได้อะไรนะ diagonal นะครับ diagonal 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 อ่านะครับก็เป็นเหมือนกับเป็น เอ่อเรียกอะไรอะเส้นทะแยงมุมนะครับ เป็นเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ โอเค ผมขอเลือกที่บล็อกก่อนแล้วกันนะครับ อ่าจะเห็นว่า มันเริ่มเป็นอะไรครับ มันเริ่มเป็นลาย มีลายเกิดขึ้นแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้อาจจะมองยากนิดนึงเพราะว่ามันจำจากอะไรนะครับ ผมขอเป็น เรียบนะครับ อ่ะนี่คือ diagonal คือการแบ่งเส้นทะแยงมุมนี้ครับ อ่า เนี่ย คือดำขาวดำขาวนะครับ ลักษณะในประมาณนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่บล็อกเนี่ยคืออย่างนี้เส้นทะแยงมุมอย่างนี้นะครับ ส่วน diagonal ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นนี่เป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บมันก็มีขีดทะแยงอย่างนี้นะที่บอกนะครับ ส่วน อ่าอะไรล่ะ radius นะครับ radius นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณ เป็นเหมือนในตารางหมากรุกนะครับ ตาราง หมากฮอตอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้การผสมกันแล้วนะครับ อันดับแรก นี่ถ้าเป็นวงกลมนะครับ ก็จะเป็นเหมือนลายวงกลมอย่างนี้เนี่ยวงกลม วงกลมก็คือเป็นวงกลม ลายวงกลมเนี่ยเอามาต่อต่อกันนะครับ เรียงต่อกัน อ่าครับเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มพอจะนึกออกไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับ เอออีกอย่างหนึ่ง คำสั่งแล้วก็ถ้ามาเป็น radius นะครับที่เป็นวงกลมเนี่ย มันก็จะไปเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เสร็จแล้ว พอเราต่าง radius เนี่ย มันจะมีคำสั่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ที่เมื่อกี้ที่ผมค้างไว้คือเขานะครับ ก็คือจำนวนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่ามันจะเป็นนับช่องนะครับของที่การแบ่งวงกลมเนี่ยเนี่ยนะครับที่เดิมที่มันจะเป็นวงกลมนะ แต่ทำมันนี้ให้มันเป็นเหมือนแบบ แบ่งเป็นเรเดียนอะนะครับ โดยนับเนี่ยหนึ่งเนี่ยนับเป็นหกช่องนะครับของฟากหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่นับทั้งหมดนะครับ คือนับตรงนี้หกเป็นฟากหนึ่งนะครับ เนี่ยฟากหนึ่งเราแบ่งมากขึ้น สมมติเราเพิ่มขึ้นนะครับนะครับ ก็จะมากขึ้นนะครับมากขึ้นสองนะครับเดี๋ยวดูอันนี้ยังไม่เห็นใช้ไม่ชัดนะครับ เอาที่มันเป็นเห็นชัดๆนะครับนะครับอ่ะสมมติผมหกเมื่อกี้นะครับหกนี่นะครับ ก็จะแบ่งนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะง่ายๆ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ก็ถ้าสมมติว่าเป็น panel เป็นเป็นลายก็จะไม่มีนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อันต่อไปนะมันก็คือคำสั่งนี้ เออ ผมลืมบอกนี้ยังไม่ได้บอกตรงนี้เลยนะครับ โอเค เพราะสมมุติว่าผมสเกลนะครับ ก็คือผมสามารถลดได้นะครับ ลดตัวลายเนี่ยที่ที่ไม่ใหญ่ไปนะครับ ผมทำที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ลดมันลง อ้าวไม่ผิดห้าสิบกันจะได้เห็นชัดเลย อ่ะนี่นะครับ ก็ลดลงมานะครับ ลายมันก็จะลดลงนะครับ ยี่สิบ อ่ะสมมติกันยี่สิบ อ่า เห็นไหมครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยายได้เข้าไปอีกนะครับ อยู่ที่เราตั้งค่าเลยตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว angle ที่ค้างมุมนะครับ ที่ค้างไว้ สมมติว่าเราเพิ่มไป สี่สิบ หมุนไปนะครับ สี่สิบ เนี่ย มันก็จะหมุนนะครับ ไป สี่สิบ องศานะครับ ประมาณนะครับผมก็ตั้งศูนย์ไว้นะครับ เป็นมาตรฐานไว้นะครับ โอเค ต่อนะครับ โดยตัว pattern เนี่ย เราก็สามารถใส่ค่า pattern เข้าไปได้นะครับ เพิ่มได้นะครับ นั้นเป็นลักษณะของตัว pattern ที่เป็นขาวดำให้แน่เฮ้ย pattern นะครับ อ่า สมมติแล้วเราตั้ง custom นะครับ อ่า เราสามารถตั้ง custom pattern line เข้าไปได้นะครับ โดยไปที่ตัวนี้นะครับ อ่า อ่า max angle เนี่ยคือมุมมุมมุมสูงสุดนะครับ ที่มันทำได้นะครับ ที่มันต้องทำทำที่ทำนะครับ เราสามารถตั้งได้นะ นี่นะครับ พอใส่แพทไปที่ custom นะครับ อ่าเราก็จะเกิดตัวนี้ แล้วก็คลิกตัวสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วผมก็คลิกที่ตัวจุดๆนะครับสามจุดนี้นะครับ หรือตัว browse เนี่ยนะครับ แล้วผมก็หารูปที่มัน มันเป็นนี่นะครับ อันนี้ผมเป็นรูปลักษณะของ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผมทำไว้ตอนนั้นทำทำเป็น truss นะครับ อ่า นะครับ เราก็หารูปลักษณะรูปเนี่ยต้องเป็นรูปขาวและดำนะครับ ก็คือขาวกับดำเลย ก็คือลายขาว ขาวก็จะไม่เห็นดำก็จะเนี่ยครับ ใช้ลักษณะเป็นขาวดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าหมุนได้เหมือนกัน ทำกับมันครับทำกับมันได้เหมือนกันนะครับ หรือทำทุกอย่างปรับแต่งได้เหมือนกันนะครับ โอเค เคลียร์ไป ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็น Circle ก็เป็นลายก้นหอยอย่างนี้นะครับ ต่อไป Mirror นะครับ ก็เป็นการ Mirror ตามชื่อมันเลยนะครับ ก็คือ Mirror U นะครับ V นะครับ Mirror U Mirror V ก็คือบินกลับฝั่งนี้ไปนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ตามชื่อมันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Scratch นะครับ Scratch เนี่ยก็เป็นการตั้งค่านะครับ การความละเอียดนะครับ การรอยขูดที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในตัวเอ่อเหมือนตัว hairline ที่บอกนะครับ อ่าผมก็จะมาตั้งนะครับ ก็จะแบ่งเป็นเอ่อ primary secondary แล้วก็ primary ทั้ง secondary นะครับ เราก็เอาหลักการมาจำคล้ายๆกันนะครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณต้องการความละเอียดขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ก็คือไปเพิ่มลาย scratch ตรง ก็คือเดิมนะมันจะเป็นเรียบๆถูกไหมเท่ากัน นี่เราเพิ่มลาย scratch ให้มันเคสดูนี่ขึ้นนะครับ โดยมันก็จะขึ้นตัวตัว scratch ตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่าเป็นลายขึ้นมาว่าออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีการตั้งค่าของมันนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อ่าตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะสอนตั้งทีละตัวนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวการตั้งค่า primary อ่าอะไรวะ anisotropic นะครับ อ่า เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ primary anisotropic นี้ primary อ่า amplitude นะครับ เออ amplitude นะครับ ใช่ป่าวะ แต่ถ้าผิดขออภัยนะอ่าฮะ มันก็เหมือนตั้งค่าตัว เอ่อ ลักษณะของความเข้มความอ่อนของลายนะครับ นี่นะถ้ามากก็เข้มนะครับ นี่นะครับ มาก็ลายมันก็จะชัดนะครับ ถ้า scratch น้อยๆก็ปรับเอา นี่ก็อยู่ที่เราเอ่อเลือกนะครับ เลือกใช้งานมันนะครับ ว่าแค่ไหนนะครับ ก็สามารถปรับเข้มปรับอ่อนอะไรได้นะครับ ต่อไปนะครับสเกลก็คือเล็กใหญ่ของลายนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้มเข้มๆหน่อยมันจะได้ชัดๆมันก็คือว่า นะครับมันก็จะ ละเอียดนะครับเล็กลงลายมันก็จะเล็กลงนะครับนี่ก็จะใหญ่ขึ้น อ่านี่นะครับดูดูที่ตรงนี้นะครับจะชัดนะครับแล้วผมจะออกมาตรงนี้นะครับดูเรื่องนี้นะ ลายของมันนะครับ ความยาวของลายก็ นี่นะครับนี่สั้นนะครับเป็นเหมือนน้อยนะแล้วบิดละมุนนะครับนี่นะครับดูเนี่ยครับดูตรงนี้นะครับ อ่านะครับนะครับนี่จะสั้น ยาวเราใส่น้อยเหมือนเราใส่น้อยนะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้ก็คืออ่า เรียกว่าอ่าตัว primary attenuation attenuation นะครับอ่ามันก็ ตัวนี้จะมีผล เรื่องในความละเอียดของมันนะครับยิ่งมากก็ยิ่งทำให้เรา render ช้าลงนะครับยิ่งน้อยก็เร็วขึ้นนะครับอยู่ที่ความเหมาะสมลอง ลองตั้งค่าเพิ่มต้นและ render ดูนะครับอาจจะปรับลงมาหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ render มากนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ยังเหลืออีกสองอันที่เหลือนะครับ เออถ้าเรา primary ไอตัวเนี้ยเราสามารถก็ตั้ง primary กับ secondary ได้ก็จะขึ้นมาสองตัวนะครับ ก็ความละเอียดมันก็จะมากขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าผมลืมไปบวกได้นะครับ ถ้า ต่อไปนะครับ ตัวเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ anisotropic นะครับคือการปรับค่าความเข้มของทิศทางที่รอยที่เกิดนะครับเราก็สามารถ ปรับได้นะครับนี่ อ่านะครับรอยที่เกิดเนี่ยมันก็จะ มีความชัดขึ้นนะครับหรือน้อยลงนะครับ นี่ดูดูดูตัว ดูตัวไอ้นี่ไอ้ตัว distortion นะตัวนี้นะเห็นไหมมันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ กราฟมันจะเปลี่ยนไปกราฟตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปนะครับ อ่านะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับก็เป็นเอ่อ orientation นะครับ เราก็สามารถปรับมุมทิศทางของของตัวลายนะครับ แสงที่จะเข้ามาเกิดขึ้นนะครับนี่นะครับ ว่าจะอยู่ในองศาเท่าไหร่นะครับอ่าเป็นเป็นเหมือนมุมมองที่เรามันสะท้อนนะครับ อ่าเบาหน่อยจะได้ชัดๆนี่นะครับ นี่เราก็สามารถปรับนะครับโดยมุมจะหมุนตัวนี้นะครับเห็นนะครับ โดยจะหมุนตัวนี้นะมันก็จะหมุน นี่นะครับแสงก็จะมาลักษณะนี้นะครับ อ่านี่นะครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบการตามหมุนมาเลยนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็หลักการประมาณนี้ที่เหลือก็ Facilitated Sampling ก็จะเหมือนกับ ของเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวคราวหน้า ผม อาจจะทำตัวอย่างให้ดูก็ได้นะครับเพราะตอนนี้มันมันจะเต็มเวลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไงก็ หรือหรือหรือไม่ต้อง <laughs> ลองลองคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ หรือจะให้ลองจบทีเดียวเลย แล้วก็ทำตัวอย่างทีเดียวเลยนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ หวังว่าคงพอจะเข้าใจในการทำตัว anisotropic นะครับ <laughs> นะครับ มากขึ้นนะครับ เพื่อเอาไปปรับทุงปรับใช้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ในแต่ละคนนะครับ เช่นต้องการทำตัวพวก Stellate Halide เนี่ยที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตั้งค่านั่นแหละ ตั้งค่ามันนะครับ ก็งั้นจอขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ เออ อย่าลืมนิดนึง อย่าลืม Subscribe นะครับ จะขึ้นที่มุมด้านขวาล่างนี่นะประมาณนี้นะครับ กด sub สำหรับคนที่ยังไม่ sub นะครับ หรือมีความเห็นอะไรนะครับ อยากให้เราผมทำคลิปประมาณไหนนะครับ ก็เปลี่ยนได้หรือไม่ชอบตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับ อยากให้เป็นลักษณะไหนก็เขียนมาได้นะครับ ก็ทุกอย่างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ